สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่อง Captain DIY นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่โรงแรมปาร์คไฮแอทนะครับ Hotel นะ วันนี้เนี่ยทาง BYD นะครับมีการเปิดตัวนะครับบริษัทเลเว่ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับในงานว่าวันนี้เขามีเนื้อหาเป็นยังไงบ้างนะ ตามเข้าไปเลยโอ้โหตื่นเต้นมากเลยวันนี้
บริษัท REVER Automotive นะฮะลงทุนกว่า สามพัน ล้านบาทเลยนะครับนำ BYD แบรนด์ระดับโลกรุกตลาดยานยนต์พลังงานใหม่ในไทยนะครับ ประกาศความพร้อมร่วมขับเคลื่อน เอ็น อี วี Nation เต็มรูปแบบนะฮะ เอ็น อี วี ก็คือ New Energy Vehicle กลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับนำโดยคุณประธานวงและคุณประธานพรพรประภานะครับเปิดตัวบริษัท REVER Automotive จำกัดนะครับประกาศความพร้อมก้าวสู่การเป็น Solutions Provider ด้านพลังงานใหม่นะครับ New Dreams Energy ของประเทศนะฮะโดยเริ่มต้นจากการนำเข้า BYD รถยนต์ อี วี อันดับต้นของโลกเลยนะครับมาสร้างประสบการณ์การขับขี่รถยนต์ไฟฟ้าให้ดียิ่งขึ้นและปลอดภัยกว่าเดิมนะครับเผยกลยุทธ์ปั้น BYD ให้ติด Top ห้า ภายใน ห้า ปี ในฐานะผู้จัดจำหน่ายและก็ให้บริการหลังการขายสำหรับกลุ่มรถยนต์พลังงานไฟฟ้าในประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับ Thailand Authorized Distributor พร้อมนำเสนอ BYD แบรนด์รถยนต์พลังงานใหม่อันดับต้นของโลก ประกาศขับเคลื่อนประเทศสู่ เอ็น อี วี Nation ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมครับ ความมุ่งมั่นที่จะสร้างประเทศไทยให้ดีขึ้นกับพันธกิจในการผลักดัน Net Zero Emission ให้เกิดขึ้นอย่างแท้จริงของกลุ่มนักธุรกิจเลือดใหม่นะครับนำโดยคุณประธานวงและคุณประธานพรพรประภานะครับด้วยเป้าหมายการสร้าง New Ecosystem ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยเทคโนโลยีและยานยนต์พลังงานรูปแบบใหม่ทำให้บริษัท REVER Automotive จำกัดได้รับความไว้วางใจจากบริษัท BYD Auto Industry จำกัด ให้เป็นผู้จัดจำหน่ายและให้บริการหลังการขายรถยนต์ BYD ในตลาดประเทศไทยอย่างเป็นทางการ REVER Automotive จุดประกายความเป็นไปได้ใหม่ๆ เพื่อไปได้ไกลกว่าสิ่งที่ฝัน REVER Automotive คือการรวมตัวกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่พร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนประเทศสู่ เอ็น อี วี Nation ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาพร้อมกับแนวคิดและความมุ่งมั่นที่จะสร้างประเทศไทยให้ดีขึ้นด้วยการผลักดัน Net Zero Emission หรือ การลดปริมาณ การปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์นะครับ โดยมีเป้าหมายปลายทางคือการสร้าง เอ็น อี วี Ecosystem ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมให้เกิดขึ้นในประเทศด้วยเทคโนโลยีและยานยนต์พลังงานรูปแบบใหม่ New Energy Vehicle หรือ เอ็น อี วี นั่นเอง คุณประธานวงศ์พรประภานะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท REVER Automotive นะครับ ได้กล่าวว่าเชื่อว่าอนาคตของประเทศไทยสร้างได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ เราจึงมุ่งมั่นที่จะส่งมอบโซลูชันด้านพลังงานในฝันรูปแบบใหม่หรือ New Dreams Energy โดยนำเสนอเทคโนโลยีที่ช่วยสนับสนุนและรองรับระบบนิเวศของนวัตกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ และสร้างประเทศในฝันสำหรับทุกคน เริ่มต้นจากการนำเข้า บี วาย ดี รถยนต์ อี วี อันดับต้นๆของโลกนะครับ เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ความยิ่งใหญ่ของ บี วาย ดี เนี่ยด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อชีวิตที่ดียิ่งขึ้นนะครับ บี วาย ดี เป็นองค์กรไฮเทคชั้นนำของโลกที่มีขอบเขตธุรกิจครอบคลุมด้านอิเล็กทรอนิกส์ พลังงานใหม่ การขนส่งระบบราง และรถยนต์พลังงานใหม่ ในฐานะบริษัทที่เน้นด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม บี วาย ดี ภายใต้การนำของมิสเตอร์หวัง มีพนักงานกว่า สองแสนเก้าหมื่น คนทั่วโลกนะครับ โดยมีวิศวกร อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยมากกว่า สี่หมื่น คน และสถาบันวิจัย สิบเอ็ด แห่งทั่วโลกนะครับ ทีมออกแบบ In-house ประกอบด้วยนักออกแบบกว่า สี่ร้อย คนเลยทีเดียวนะครับ จาก สิบ ประเทศ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย บี วาย ดี มุ่งมั่นทุ่มเทคิดค้นพัฒนานวัตกรรมสร้างผลิตภัณฑ์เพื่อตอบรับวิสัยทัศน์เพียงหนึ่งเดียวก็คือการทำให้โลกเย็นลง หนึ่ง องศาภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับ โดยที่ บี วาย ดี เนี่ยประกาศยกเลิกการผลิตรถยนต์สันดาปและผลิตรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นรายแรกของโลกเลยนะครับ ล่าสุดเนี่ย บี วาย ดี มียอดขายรถยนต์พลังงานใหม่ทะลุ หนึ่ง ล้านคัน แล้วก็กลายเป็นแบรนด์จีนรายแรกที่เข้าสู่ one Million Club นะครับ ปัจจุบัน บี วาย ดี ขยายธุรกิจไปกว่า สี่ร้อย เมืองในกว่า เจ็ดสิบ ประเทศ และภูมิภาคครอบคลุม หก ทวีปเลยนะครับ จุดเริ่มต้นของการผลักดัน เอ็น อี วี Ecosystem ให้เกิดขึ้นในประเทศไทย บี วาย ดี เนี่ยมาจากคำว่า Build Your Dreams ซึ่งสอดคล้องกับ Rêver จากภาษาฝรั่งเศสนะครับ ที่แปลว่าความฝันเช่นเดียวกันนะครับ จุดเชื่อมโยงของ สอง บริษัทก็คือการสร้างสิ่งแวดล้อมในฝันมอบอากาศสะอาดให้กับมวลมนุษยชาติ โดย REVER Automotive มีพันธกิจหลักนะครับที่จะเป็น Solution Provider นะครับด้านพลังงานในฝันรูปแบบใหม่ ซึ่งเริ่มต้นด้วยการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมพลังงานยานยนต์ใหม่เนี่ยจาก บี วาย ดี แบรนด์อันดับต้นๆของโลกขึ้นแท่นยอดขาย In New Energy Vehicle อันดับหนึ่งนะครับในจีนถึง เก้า ปีซ้อนเลยนะ และได้รับการยอมรับจากทั่วโลกนะครับ การันตีด้วยยอดขายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งหมด สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นแปดร้อยห้าสิบเก้า คันนะครับ REVER Automotive เนี่ยทุ่มงบลงทุนกว่า สามพัน ล้านนะครับ พร้อมปั้น บี วาย ดี ให้เป็นท็อป ห้า ในตลาดยานยนต์ภายใน ห้า ปี ด้วยกลยุทธ์ที่ผนึกกำลังจากทั้งความรู้ความชำนาญในธุรกิจยานยนต์ของผลิตภัณฑ์จาก บี วาย ดี นะครับ ที่มีความแข็งแกร่งด้านเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็น Blade แบตเตอรี่ ที่ขึ้นแท่นเป็นแบตเตอรี่ อี วี ที่ดีและปลอดภัยที่สุดในตลาดนะครับ ผ่านการทดสอบชนิด Extreme ที่เรียกว่า Nail Penetration Test นะครับ ด้วยอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะครับ ระยะการขับขี่ที่ดีขึ้น และที่สำคัญที่สุดก็คือมีความปลอดภัยสูงสุด ช่วยแก้ปัญหาและลดความกังวลด้านความปลอดภัยให้กับตลาดรถยนต์ไฟฟ้านะครับ มาพร้อมกับ e-platform สามจุดศูนย์ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มแห่งอนาคตที่ยกระดับการขับขี่รถยนต์ อี วี ไปอีกขั้นนะครับ ทั้งอัตราเร่ง ระยะทางขับขี่ และความเร็วในการชาร์จ การควบคุมอุณหภูมิให้ต่ำอย่างเสถียรยกระดับประสบการณ์การขับขี่ให้อัจฉริยะยิ่งขึ้นนะครับ โดยในปีนี้ REVER Automotive จะเปิดตัวรถยนต์พลังงานใหม่จาก BYD มาให้คนไทยได้สัมผัสนวัตกรรมที่ดียิ่งกว่าแน่นอน และทั้งนี้นะครับ REVER Super สาม สอง หนึ่ง นอกจากเปิดตัวรถยนต์รุ่นแรกแล้วนะครับ ก็ยังขยายโครงข่ายพันธมิตรนะครับ โดยจะมีตัวแทนจำหน่ายที่มีทั้งโชว์รูมและศูนย์บริการหลังการขายเต็มรูปแบบ สามสิบเอ็ด แห่งภายในปีนี้เลยนะครับ นอกจากนั้นยังร่วมมือกับชาร์จนะครับ เพื่อเปิดสถานีชาร์จเพิ่มขึ้นในไทยถึง หนึ่งพัน สถานีเลยนะครับ ในขณะเดียวกันก็สร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่องการใช้รถยนต์ อี วี และการชาร์จ ไฟภายในบ้านที่สะดวกง่ายดายเหมือนชาร์จ device ทั่วๆไปนะครับ ทั้งง่ายรวดเร็วและก็คุ้มค่านะครับ อ่า นะครับ หลังจากที่เราได้ฟังเนื้อหาคร่าวๆนะครับ ของงานเปิดตัวบริษัท REVER Automotive ไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ทางท่านผู้บริหารทั้งสองท่านนะครับ ก็มีโอกาสเชิญสื่อมวลชนนะครับ เข้าไปตอบคำถามนะครับ ซึ่งผมเองก็มีโอกาสได้เข้าไปนั่งฟังแล้วก็ได้ถามคำถามหลายคำถามอยู่เหมือนกันนะครับ ก็วันนี้ก็เลยจะมารวบรวมนะครับ คำถามต่างๆเนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับทราบกันด้วยนะครับ มามีคำถามอะไรบ้างนะครับ อาจจะมีเนื้อหาที่ซ้ำกับใน เนื้อข่าวในช่วงต้นนะครับ ก็ลองฟังกันดูนะครับ ผม เรียบเรียงมาได้ทั้งหมดเนี่ย สิบ คำถามด้วยกันเลยทีเดียวนะครับ อ่า มา คำถามที่หนึ่งนะครับ ก็ถามว่าลงทุน สามพัน ล้านบาทเนี่ย ให้แจกแจงให้หน่อยว่าเป็นเรื่องของอะไรบ้างนะครับ อันเนี้ย ทางผู้บริหารก็ได้แจกแจงมาว่าเป็นงบของ Marketing เนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาทที่ลงทุนไปแล้วนะครับ แล้วก็ลงทุนในส่วนของระบบ Network นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของระบบ ไอ ที เนี่ยอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับ ที่เหลือจะเป็นการลงทุนในเรื่องของการสต็อกรถแล้วก็ส่วนอื่นๆ ซึ่งอาจจะไม่สามารถแจกแจงรายละเอียด ได้ละเอียดมากนักนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็เรื่องของการเข้าร่วมโครงการสนับสนุนตามนโยบายของภาครัฐเนี่ยนะครับ ทางผู้บริหารบอกว่าเรามีโรงงานแน่นอน เพราะว่าเราเอ่อทาง B เอ่อทาง REVER เนี่ย ได้ นำเสนอเข้าร่วมโครงการของรัฐบาลแล้วนะครับ ก็จะต้องมีโรงงาน สร้างผลิตรถคืนแน่นอนนะครับ แต่ว่ายังไม่สรุปว่าจะตั้งโรงงานที่ไหนอย่างไรนะครับ แล้วก็ แต่ว่าจะอยู่ในกรอบเงื่อนไขที่รัฐบาลกำหนดแน่นอนนะครับ ในข้อที่สามนะครับ แจ้งว่าจะมีการทำซูเปอร์แอปนะครับ เพิ่มเติมลงในรถยนต์ BYD เพิ่มมาจากแอปพลิเคชันที่มีมากับรถนะครับ อาทิเช่น อาจจะแสดงจุดชาร์จ แสดงแผนที่ร้านอาหารเกี่ยวกับเรื่องของไลฟ์สไตล์ของผู้ขับขี่นะครับ เป็นต้นนะ ข้อที่สี่นะครับ ตั้งเป้าใน ห้า ปี อันนี้จะติด หนึ่งในห้า ของบริษัทที่มียอดจำหน่ายสูงที่สุดนะครับ โดยที่อันเนี้ยไม่เฉพาะรถยนต์ไฟฟ้านะ คือรวมคือ หนึ่งในห้า รวมรถที่ขายรถน้ำมันด้วย โดยในปีแรกนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ตั้งเป้าไว้ที่ตัวเลขหลัก หนึ่งหมื่น คันนะครับ ห้า นะครับ บริษัท REVER Automotive เนี่ย คือผู้จำหน่ายรถยนต์ BYD ที่เป็น Passenger Car แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับ ซึ่งรถยนต์ BYD ที่เคยจำหน่ายมาแล้วนะ เช่น เอ็ม สาม ที สาม อี หก เนี่ย ซึ่ง รถเหล่านี้ไม่ได้อยู่ในรุ่นที่ทาง REVER Automotive จะทำตลาดนะครับ เพราะเป็นกลุ่มรถเชิงพาณิชย์ แต่หากเปิดให้บริการแล้วเนี่ย ก็จะสามารถรองรับการบำรุงรักษาให้รถยนต์ไฟฟ้ากลุ่มเหล่านี้ได้เช่นกัน แต่อยู่ในเงื่อนไขที่ต้องไม่กระทบกับการให้บริการของลูกค้าในกลุ่ม Passenger Car ที่ทาง REVER Automotive นำมาจำหน่ายนะครับ ข้อหกนะครับสำหรับ dealer นะครับตั้งเป้าไว้ในปีแรกที่ สามสิบเอ็ด dealer ด้วยกันนะครับโดย dealer เป็นในกรุงเทพจำนวน ห้า แห่งนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นต่างจังหวัด ซึ่งก็เท่าที่ทราบก็คือมีการตกลงแล้วก็ทำสัญญากันไว้แล้วนะครับข้อเจ็ดในเรื่องของสถานีชาร์จนะครับก็ได้จับมือกับทาง partner นะครับตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งพัน สถานี โดยเน้นไปยังจุดชาร์จที่เป็นจุดขาดแคลนนะครับหรือจุดบอดที่มีแล้วในตอนนี้นะครับก็เรียกว่าจะไม่ไปซ้ำกับที่มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะให้บริการกับรถยนต์ไฟฟ้าทุกแบรนด์ด้วยอ่าไม่จำกัดเฉพาะ BYD เท่านั้นนะครับ ข้อแปด อันนี้เป็นคำถามที่ผมถามเองเลยนะครับ เรื่องของปัญหาขาดแคลนชิปนะครับในปัจจุบันเนี่ยทาง REVER เขาทราบดีแล้วก็ให้ข้อมูลมาว่าทาง BYD เนี่ยมีทีมพัฒนาและวิจัย รวมไปถึงมีการผลิตชิปแบบ in-house นะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาค่อนข้างมั่นใจว่าสามารถบริหารจัดการเรื่องนี้ได้นะครับ ข้อเก้านะครับ รถยนต์รุ่นที่ BYD จะนำมาจำหน่ายในปีนี้นะครับ เขาบอกเลยว่าปีนี้เนี่ยมีจำหน่ายแน่นอน หนึ่ง รุ่นเลย แต่ยังไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ แต่ว่าอยู่ในกลุ่มของ Ocean Line นะครับและที่สำคัญคือรุ่นที่เอามาจำหน่ายนั้นเป็น Blade แบตเตอรี่แน่นอน ข้อสิบนะครับ ตั้งเป้าจะเป็นค่ายรถค่ายแรกในประเทศไทย ที่จะประกาศอย่างเป็นทางการว่าแบตเตอรี่เสื่อมกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เจ้าของรถจะสามารถเคลมได้อ่าก็มีประมาณนี้นะครับ
เสร็จแล้วเดินกลับแล้วนะครับ เป็นไงบ้าง โอ้โห วันนี้อยากให้ได้ลองมาดูบรรยากาศนะครับ การเปิดตัวแล้วก็วิสัยทัศน์ของผู้บริหารนะครับ เขาเป็นคนรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็วิสัยทัศน์ดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าทางเรเว่เนี่ยนะครับเขาจะมีการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุง BYD นะครับ ให้มันโดนใจคนไทยยังไงบ้างนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับ ถ้าใครเข้ามาครั้งแรกก็กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ